ที่สุดครับพี่น้องครับกับค่ำคืนที่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับได้ไปมอบความสุขความม่วนความซื่นนะครับกับผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีให้ เอฟ ซี แฟนคลับนะฮะพี่น้องทางบ้านหนองน้ำคำทางอ่าอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครครับได้รับความสุขความม่วนความซื่นกันไปนะครับอ่ะย้อนกลับไปครับพี่น้องครับกับก่อนที่วงจะเปิดมาทำการแสดงเป็นทางการนะครับกับความประทับใจที่มันเกิดขึ้นนะครับกับคุณพ่อท่านนี้ครับคุณพ่อท่านนี้นะครับซึ่งมีอาชีพนะฮะขับรถทัวร์นะครับได้มาเปิดเผยนะฮะกับทีมงานด้านหลังเวทีในขณะที่พ่อยุทธกำลังจัดเตรียมเตรียมของนะครับคุณพ่อท่านนี้ก็ได้เข้าไปทักทายพูดคุยให้กำลังใจนะครับพี่น้องครับเรื่องราวที่ตรงนี้ครับที่คุณพ่อท่านนี้มีความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้นกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับถูกตีแพร่ออกไปนะครับผมเชื่อในว่าเรื่องราวตรงนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คงจะเห็นคลิปในเรื่องของสัมภาษณ์กันไปพอสมควรหรือว่าอีกหลายๆคนหลายๆท่านครับก็ยังบ่ทันได้เบิ่งบ่ทันได้เห็นเนาะนะครับกับอีสานคุยนัวตรงนี้ครับขอเสนอเรื่องราวนำเรื่องราวของพ่อท่านนี้นะครับมาเผยแพร่มาเว้าถึงความรู้สึกที่ในความประทับใจที่พ่อมีต่อลูกสาวต่ออีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็แล้วกันนะครับพี่น้องครับนี่ล่ะซึ่งคุณพ่อครับซึ่งคุณพ่ออาชีพเดิมคุณพ่อเนี่ยก็คือขับรถทัวร์นะครับการขับรถนะครับคุณพ่อบอกว่ามันต้องเพ่งขับรถยามมื้อคืนนะครับขับรถยามมื้อคืนครับอืมเดินทางยามมื้อคืนมันต้องเพ่งมันใช้สายตามันจ้องไฟเบิ่งไฟนะครับกับรถคันหลายๆคันนะครับที่สวนกันกันมานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็พลอยให้เป็นอ่าตาเสียคุณพ่อตาเสียไปข้างหนึ่งตาบ่บ่เห็นหุ่งไปข้างหนึ่งเนาะนะฮะความรู้สึกครับคุณพ่อครับติดตามอีหลาน้อยมาตั้งแต่พู้นล่ะเออตั้งแต่อีหลาน้อยมาสมัครกับแม่อยู่ทางพู้นล่ะทางเข้ามาในโดมนะฮะแล้วก็ติดตามมาตลอดติดตามมาตลอดนะครับครั้งนี้เทื่อแรกครับที่คุณพ่อได้มาเบิ่งด้านหน้าเวทีจริงๆนะครับส่วนมากครับก็ได้ติดตามอยู่ทางเพจทางสื่อทางโซเชียลนะฮะความประทับใจครับพี่น้องครับคุณพ่อเปิดเผยนะฮะว่าบ่รู้คือกันว่าอีหลาน้อยนี่เป็นไผอืมพ่อถึงต้องเบิ่งตลอดขาดที่สิเบิ่งคลิปอีหลาน้อยบ่ได้ห้าทุ่มหกทุ่มต้องรอครับคลิปอีหลาน้อยเด้งมาต้องเบิ่ง ตีสามตีสี่ช่วงอีหลาน้อยเต้ยลานะฮะยังเบิ่งยังติดตามเฝ้านะครับอืมมื้อใดบ่ได้เบิ่งรู้สึกว่าชีวิตครับมันขาดอิหยังไปอย่างหนึ่งแม่ความประทับใจตรงนี้ครับพี่น้องครับผมเชื่อแน่ว่าหลายคนครับหาคำตอบสองปีแล้วฮะสองปีที่หลายๆคนครับคงจะเป็นมีความรู้สึกคืออย่างคุณพ่อท่านนี้แม่นบ่ครับว่าสองปีแล้วนะครับที่เกิดคำถามครับอยู่ในอกอยู่ในใจของของหลายๆคนหลายๆท่านอยู่ว่าอุ๋งอิ๋งครับเป็นไผเออถึงนะครับถึงต้องเบิ่งถึงต้องติดตามนะฮะเหมือนคุณพ่อท่านนี้คือกันครับคุณพ่อบอกเลยครับว่าแม้แต่ทำงานนะครับทำงานอยู่บางครั้งบางที่ครับก็ต้องเคิกมาเปิดคลิปมาเบิ่งอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะฮะหรือว่าเฮ็ดงานอยู่เนี่ยนะครับต้องเร่งงานครับต้องฟ้าวเฮ็ดให้มันแล้วแล้วก็ฟ้าวมาเบิ่งคลิปอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับเห็นอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเบิ่งคลิปอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งแล้วรู้สึกว่ามันมีความสุขนะนี่ครับนี่คือความรู้สึกที่ประทับใจพ่อพ่อแม่แม่นะฮะคงจะเป็นคือกันกับคุณพ่อท่านนี้แม่นบ่ครับเนาะสองปีที่เฮายังต้องถามกับเจ้าของตลอดนะฮะสองปีครับที่อีหลาน้อยเข้ามาเนี่ยจนกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์นี่ครับพี่น้องครับว่าอุ๋งอิ๋งคือไผอุ๋งอิ๋งเป็นไผนะครับถึงต้องติดตามตลอดเบิ่งตลอดดึกดื่นเที่ยงคืนครับหลายคนก็ต้องเบิ่งครับต้องเฝ้ารอหน้าจอที่ เอฟ ซี ที่ทีมงานสิได้ถ่ายทอดนะครับคลิปลงนะฮะแม่สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับพี่น้องครับถามว่าอีหลาน้อยเป็นไผนะฮะอีหลาน้อยก็คืออุ๋งอิ๋งนั่นล่ะนะครับเพียงแต่อันนี้คือความคิดแม่นบ่พี่น้องครับอดีตชาตินะครับสิ่งแต่ก่อนแต่เก่าอีหลาน้อยอาจสิเป็นคนมีบุญ เป็นเจ้าเมืองเป็นเจ้านาง เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในอดีตชาตินะฮะซึ่งครอบคลุมหรือว่ามีอิทธิพลมีอำนาจเนาะในอดีตกรในอดีตชาติที่ผ่านมาสะสมบุญญาบารมีในภพที่แล้วชาติที่แล้วนะครับพี่น้องครับ ซึ่งคำตอบหรือว่าหลายๆคนครับก็ต่างโยงใยนะครับว่าให้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นผู้นั่นเป็นผู้นี้นะครับแต่สิ่งที่น้องเป็นก็คือเป็นคนที่มีนะมีองค์เป็นเด็กน้อยบ้านๆใสๆซื่อๆธรรมชาติบ่ได้ปรุงแต่งครับบ่ได้เสแสร้งนะตลอดระยะเวลาที่ติดตามเฝ้ามองพัฒนาการในเรื่องของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมานะครับตลอดระยะเวลาสองปีเข้ามานี่ล่ะพี่น้องครับนะครับในฐานะ เอฟ ซี คนหนึ่งคือกันครับพี่น้องครับเหมือนกันกับคุณพ่อที่นะครับถ่ายทอดความรู้สึกหรือว่าเว้าถึงความรู้สึกว่าอีหลาน้อยคือไผนั่นล่ะนะฮะแม่นสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ต้องเคิกเวียกเคิกงานมาเบิ่งคือจั่งคุณพ่อว่าเออก่อนหลับก่อนนอนครับคันบ่ได้เบิ่งเนี่ยมันใจมันเป็นจั่งใดล่ะพี่น้องเนาะอืมบางคนนี่ใจมันตุ้มๆต่ำๆชีวิตมันคือจั่งมันบ่สมบูรณ์คือจั่งมันขาดอิหยังไปอย่างอย่างหนึ่งคือจั่งว่านั่นล่ะเอ้านะครับที่รู้ๆครับพี่น้องครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งคือซุปเปอร์สตาร์นะครับที่มอบความสุขผ่านผลงานการแสดงผ่านเสียงร้องเสียงลำให้พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ที่รอเบิ่งรอชมอยู่ได้มีความสุขบ่สิเป็นเบิ่งผ่านหน้าจอหรือว่าสิเบิ่งผ่านด้านหน้าเวทีครับพี่น้องครับนี่ล่ะสิ่งที่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นที่ครองใจพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ได้เยอะขนาดนี้นะพี่น้องเนาะสังเกตบ่นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับอีหลาน้อยนะครับสิมีแต่รุ่นพ่อๆแม่ๆนะครับที่เขามาให้กำลังใจอีหลาน้อยเป็นประจำความรู้สึกบ่แตกต่างกันแม่นบ่ครับพี่น้องครับอะมีความรู้สึกว่าจั่งใดครับที่ได้เบิ่งคลิปนี้เม่นคุยกันใต้คลิปได้เด้อพี่น้องเด้อในฐานะ เอฟ ซี ของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งอีกคนหนึ่งกันละกันพูดคุยกันทักทายกันครับกับผู้หลายๆสวัสดีครับ